ด้านหน้าองค์เล็กๆที่เห็นเนี่ยคือพระสังกัจจาย พระสังกัจจาย ดูดูดูท่านิ้วมือ ประคองพุงนั่นแหละคือพระสังกัจจาย ส่วนองค์ใหญ่ คือพระศรีอริยเมตไตรยแบบจีน อยู่ในโรงเจวัดอินทาราม ด้านข้างก็ พระพุทธยูไล แล้วก็เจ้าแม่กวนอิมแล้วก็เก้าพระอรหันต์ อยู่ติดป้ายรถเมล์วัดอินทารามติดถนนใหญ่ ส่วนนี้เป็นส่วนของมหายาน หลวงพ่อสนองสร้างไว้นานแล้วหลวงพ่อสนองอดีตผู้ช่วยเจ้าวาดกับลูกศิษย์ สร้างไว้นานแล้ว นะ หลายคนไม่รู้นึกว่าท่านเป็นพระสังกัจจายจริงๆไม่ใช่ เป็นพระศรีอริยเมตไตรยแบบจีนในภาคนี้ท่านเป็นสาวกเป็นภิกษุนี่แหละลงมาเกิดมาบำเพ็ญบารมีคนเดียว ทำให้ตัวอ้วน คนจะได้ไม่รักสาวๆจะได้ไม่หลง คนจะไม่มองที่ความอ้วนของท่าน มองที่ความดีของท่าน จึงเป็นพระประธานในโรงเจนี้ได้ ด้านข้างพระพุทธโคดม นี่ เจ้าแม่กวนอิม